จังหวัดฉะเชิงเทรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์หลายมิติ ทั้งทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และทัศนียภาพที่งดงาม อาทิ แม่น้ำบางปะกง รวมถึงวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและสงบสุข สะท้อนถึงความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นที่น่าหลงใหล ไม่ว่าจะเป็นตลาด หนึ่งร้อย ปีบ้านใหม่ ตลาดคลองสวน หนึ่งร้อย ปี ตลาดน้ำบางคล้า ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถสัมผัสกับวิถีชีวิตริมน้ำและลิ้มลองอาหารพื้นเมืองดั้งเดิมอีกด้วย ด้านอุตสาหกรรม เป็นที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ทำให้จังหวัดฉะเชิงเทรามีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาเป็นเมืองเชื่อมต่อ อี อี ซี มีระบบผังเมืองและที่อยู่อาศัยทันสมัย เป็นเมืองอัจฉริยะที่คำนึงถึงคุณภาพชีวิต ความกลมกลืนกับวัฒนธรรมและธรรมชาติ มีระบบสาธารณูปโภคครบครัน รองรับการขยายตัวของกรุงเทพมหานคร และการเติบโตของเมืองฉะเชิงเทรา การเดินทางที่สะดวกสบายด้วยการเชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพมหานครและพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก โดยมีโครงการรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกกรุงเทพระยอง ซึ่งจะเชื่อมการเดินทางระหว่างกรุงเทพกับจังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยอง จังหวัดฉะเชิงเทรามีเป้าหมายที่จะพัฒนาเป็นเมืองที่อยู่อาศัยชั้นดี มีสภาพแวดล้อมน่าอยู่และทันสมัยในลักษณะสมาร์ทซิตี้ มีพื้นที่สีเขียว การเดินทางสะดวกรวดเร็ว รวมถึงมีระบบจัดการสาธารณูปโภคที่เป็นมาตรฐานสากล ด้วยศักยภาพและความพร้อมในทุกด้าน จังหวัดฉะเชิงเทราจึงเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจ ทั้งในด้านการท่องเที่ยว การเกษตร อุตสาหกรรม และการพัฒนาเมืองในอนาคต จังหวัดฉะเชิงเทราหรือแปดริ้ว พร้อมต้อนรับทุกท่านมาเยือนในดินแดนที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นี้
เขตสุขภาพที่ หก ประกอบด้วย แปด จังหวัด อยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศไทย ซึ่งจากจุดเด่นทางภูมิศาสตร์ ส่งผลให้เป็นพื้นที่ที่มีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจสำคัญของประเทศ ทั้งภาคอุตสาหกรรม การท่องเที่ยวชายทะเล รวมถึงการค้าชายแดน สถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงของสังคม ประชากร เทคโนโลยี การขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านวัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม ในพื้นที่เขตสุขภาพที่ หก ได้แก่ เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี แหล่งนิคมอุตสาหกรรม แหล่งท่องเที่ยวทางทะเล ส่งผลต่อปัญหาสุขภาพประชาชน รวมถึงภาระบริการสุขภาพที่เพิ่มขึ้น เขตสุขภาพที่ หก พัฒนากลไกระบบบริการด้านสาธารณสุข ให้สามารถตอบสนองแนวโน้มความเปลี่ยนแปลงของสังคมและประชากร เทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ เพื่อเป้าหมาย ลดป่วย ลดตาย ลดระยะเวลารอคอย เข้าถึงระบบบริการสุขภาพอย่างไร้รอยต่อ เป็นรูปธรรม และตอบสนองต่อปัญหาสุขภาพของประชาชนในพื้นที่โดยแท้จริง ด้วยภาระงานและความท้าทาย ในการขับเคลื่อนเพื่อส่งเสริมป้องกัน ลดเสี่ยง ลดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี กระทรวงสาธารณสุข กำหนดเป็นนโยบายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลักดันการจัดการโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เพื่อส่งเสริมสุขภาพทุกมิติ ลดผู้ป่วย เอ็น ซี ดี เขตสุขภาพที่ หก ขับเคลื่อนการจัดการโรค เอ็น ซี ดี ลดปัญหาสุขภาพระดับพื้นที่ ด้วยกลไกเขตสุขภาพแบบบูรณาการ โดยดอกเตอร์นายแพทย์โสภณ เอี่ยมศิริถาวร ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์มนูสุกลสกุล สาธารณสุขนิเทศ กำหนดให้มีการขับเคลื่อนโดยคณะกรรมการพัฒนาและขับเคลื่อนงานส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันควบคุมโรค ภัยสุขภาพ และอนามัยสิ่งแวดล้อม ร่วมกับศูนย์วิชาการในเขตสุขภาพ ขับเคลื่อนบูรณาการการจัดการโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเขตสุขภาพที่ หก ในรูปแบบคณะกรรมการ ด้านส่งเสริมป้องกันบูรณาการ ร่วมกับ service plan ที่เกี่ยวข้องกับ เอ็น ซี ดี จัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย ร่วมกำหนดกลไกการขับเคลื่อน ให้มีผลการดำเนินงานที่เชื่อมโยงลดปัญหาสุขภาพอย่างเป็นรูปธรรม การดำเนินงาน ดี เอ็ม Remission ครบทั้ง แปด จังหวัดทุกอำเภอ โดยมีรูปแบบการจัดการที่หลากหลายตามบริบทของพื้นที่ จังหวัดฉะเชิงเทราขับเคลื่อนโครงการคนไทยห่างไกลโรคและภัยสุขภาพ มีผลการดำเนินงาน ดี เอ็ม Remission ในทุกอำเภอ ดำเนินงานขับเคลื่อน เอ็น ซี ดี ที่สามารถเป็นแบบอย่าง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงพยาบาลบางคล้า เป็นตัวแทนเขตสุขภาพที่ หก เข้าร่วมประกวด เอ็น ซี ดี Clinic Plus Awards ประเภท โรงพยาบาลขนาดกลางระดับประเทศ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินีดอนฉิมพี อำเภอบางน้ำเปรี้ยว เป็นพื้นที่ต้นแบบการดำเนินงานขับเคลื่อนองค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพแบบมีส่วนร่วม เอช แอล โอ ในการป้องกันควบคุมโรคไตในชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ยี่สิบสาม แห่ง ร่วมเป็นหน่วยงานนำร่องการดำเนินงาน เอ็น ซี ดี การรวมพลังร่วมขับเคลื่อนบูรณาการงานป้องกันควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี เครือข่ายทุกภาคส่วนในเขตสุขภาพที่ หก เพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย คนไทยห่างไกลโรคและภัยสุขภาพ ให้มีผลสำเร็จและยั่งยืนต่อไป